สวัสดีครับแฟนคลับเลขนำโชค12ราศีครับผมจันทร์ณัฐการแก้วเพิ่มจะมาบอกเลขเด็ดหวยที่จะออกวันพรุ่งนี้วันที่16กรกฎาคม2568นะครับ ตรงกับวันพุธแรม6ค่ำเดือน8นะครับปีมะเสงนะ ดูราศีดวงดาวค่อนข้างจะเรียงกันดีนะครับนะ เป็นคู่คู่ทั้งหมด4คู่นะครับ27ที่มีน60ที่พฤษภนะครับ15คู่มิตรใหญ่นะครับที่มิถุน49กรกฎนะครับนอกจากนี้อังคารยังเล็งกับราหูนะครับ เป็นดาวที่ น่าสนใจนะครับเลขคู่พวกนี้อาจจะออกมาก็ได้นะครับเพราะเคยออกมาแล้วตอน50อยู่ที่ ราศีพฤษภนะครับ ก็67ก็เคยออกนะครับเคยอยู่ที่ราศีมีนเพราะฉะนั้น เลขที่มาด้วยกันเนี่ยนะครับในตารางดวงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมานะครับ ส่วนราศีที่โชคลาภโดดเด่นก็ราศีเมษนะครับดาวลาภะเป็นเกษตรแถมดาวตนุรักษ์ไปอยู่ปุตตะนะครับ ราศีพฤษภก็เด่นนะครับ ดาวตนุรักษ์เข้มแข็งเป็นเกษตรนะครับ27อยู่ลาภะนะครับแต่ก็ระวังเป็นทุกขลาภก็แล้วกันนะครับ นอกจากนี้ราศีกรกฎนะครับ กรกฎก็เด่นนะครับ60อยู่ลาภะนะครับ และราศีสิงห์นะครับดาวตนุรักษ์เป็นราชาโชคอยู่ลาภะกุมกับดาวพฤหัสดาวคู่มิตรใหญ่นะครับ ราศีสิงห์นี่จะเด่นที่สุดนะครับ แต่ระวังเรื่องอารมณ์ให้มากอังคารเล็งกับราหูนะครับแล้วก็ระวังปัญหาชู้สาวนะครับ ก็ส่วนราศีอื่นๆนะครับก็แล้วแต่บุญวาสนานะครับว่าไปตามดวงดาวนะครับบางที ราศีที่ว่าจะมีโชคบางทีอาจจะไม่มีก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่ทำมาด้วยนะครับ ก็ขอให้พิจารณา ด้วยความ รอบคอบนะครับ เลขนี้เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะ ยากนะครับการคำนวณที่ยากนะ ไปดู 12 ราศีนะครับ งวด หวยไม่เข้ามา2งวดแล้วก็ขอให้เล่นด้วยความระมัดระวัง ขอให้ไปซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับรัฐบาลจะได้มีเงินไปอุดหนุนถูกไม่ถูกอย่างน้อยๆเราก็ถือว่าได้ช่วยชาตินะครับ ถูกก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ โอเค 12 ราศีนะครับชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะครับ ไม่เข้ามา 2-3 งวดแล้วงวดนี้อาจจะเข้า3ตัวตรงก็ได้นะครับ เลขตัวกลมๆไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ มันทำบุญอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรยนะครับ บุญกุศลนี่แหละจะทำให้เรามีโชคมีลาภนะครับ บางคนถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะสร้างบุญมาไม่ใช่เฉพาะชาตินี้นะครับ บางคนสะสมบุญมาหลายชาติเป็นการทำบุญทำทานนะครับกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือผู้มีอุปการะคุณนะครับเวลาถูกหวยถูกลอตเตอรี่มาก็ให้ทำบุญเยอะๆนะครับไปต่อบุญ นะครับเป็นการเพิ่มบุญเพิ่มกุศลไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มโชคลาภให้กับเจ้าชะตา สรุปเลขนำโชค12ราศีนะครับ16กรกฎาคมเด่นบน0กับ9นะครับ งวดนี้ไปลุ้นกันนะครับตัวที่วงกลมคือตัวที่ผมเน้นนะครับแต่บางทีก็ออกตัวที่ไม่ได้วงกลมนะครับ0กับ9เด่นสุดนะครับข้างบนข้างล่าง1กับ4เด่นนะครับ1441อาจจะมาก็ได้นะครับ อาจจะมาทั้งคู่ก็ได้นะครับเหมือน8778นะครับ งวดนั้นค่อนข้างจะมั่นใจแล้วก็มาจริงๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ ตัวที่วงกลมคือตัวที่เน้นนะครับ โปรดใช้พิจารณญาณในการเชื่อนะครับเล่นด้วยความระมัดระวังตามงบประมาณที่เรามีนะครับอย่าไปโลภมากนะครับโลภมากลาภหายนะ เล่นเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับอย่าไปซีเรียสจริงจังกับมันมากนะครับ พอเห็นหลายคนแล้วนะครับ บางคนถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้มาหมื่นกว่าล้าน หลังจากนั้นลำบากยากจนเป็นติดเหล้าติดยานะ ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ที่ออสเตรเลียก็300กว่าล้านผลสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรนะครับนี่แหละบางทีโชคลาภเนี่ยได้มาไม่ไปทำบุญทำทานหรือไม่ได้ช่วยเหลือผู้คนนะ หรือได้มาด้วย อะไรที่ได้มาง่ายๆได้มาแบบฟุกๆมันก็หมดไปแบบฟุกๆง่ายๆเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือการทำงานหาเงินดีที่สุดนะครับเป็น รายได้ที่มั่นคงนะครับ โชคลาภก็ถือว่า วัดดวงก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีเงินทำบุญใน พรรษานี้นะครับและเตรียมเงินทำบุญในช่วง บุญ ทอดกฐินนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีถูก หวยถูกลอตเตอรี่กันนะครับร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ